โอเคครับคนดูเราอยู่กับ Free Fire นะครับวันนี้เราอยู่กับ อ่าเออก็ Free Fire ก็อยู่กับ Free Fire ใช่ไหมโอเคครับพอดีว่ามันมีน้องคนหนึ่งถามมานะว่าพี่ตั้งค่าอะไรบ้างนะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะ ก็ตั้งเดิมๆหมดทุกอย่างเลยนะครับผมเนี่ยเดิมๆเดิมโรงงานนะครับเดิมๆโทรศัพท์แล้วเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับผมเนี่ย การตอบสนองหรือว่าอะไรก็ประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยผมตั้งประมาณนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยๆเลื่อนให้ดูนะเดี๋ยวเลื่อนจากข้างบนแล้วกันนี่ครับประมาณนี้เลย ตั้งค่าผมนะ นี่ประมาณนี้ เห็นปะไม่มีอะไรมากนะครับผมผมเล่นสองนิ้วนะเออเล่นนิ้วโป้งกับนิ้วโป้งนะนิ้วโป้งข้างซ้ายกับนิ้วโป้งข้างขวานะ ตรงนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่เก็บของอะไรก็ประมาณนี้ อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ตั้งอะไรนะเนี่ยเห็นปะเสียงอะไรก็ประมาณนี้เลยครับอันนี้ก็ไม่ได้ตั้งอะไรนะครับผม นี่ก็ไม่ได้ตั้งอะไรเหมือนกันนะครับนี่เห็นปะ ก็คือผมเดิมๆอ่ะผมมาตั้งแค่เนี้ยแค่เนี้ยผมตั้งแค่เนี้ยประมาณนี้เลย ข้างนอกก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับผม สำหรับระยะยิงก็ประมาณนี้นะระยะยิงก็จะหวังหัวได้นะ เนี่ยระยะนี้หวังหัวได้อยู่ วิธีการลากนะผมลากจากสุดจอข้างล่างขึ้นไปมุมจอข้างบนนะครับ เนี่ยลากอย่างเงี้ยเห็นปะมันก็โดนบ้างไม่โดนบ้างนะครับ เห็นปะ เห็นปะ เห็นปะมันก็โดนบ้างไม่โดนบ้างนะ เห็นปะ ก็หวังผลได้อยู่นะเห็นปะ โดนบ้างไม่โดนบ้างนะ เรื่องปกตินะครับ เห็นปะ วิธีการลากก็ประมาณนี้เห็นปะ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับลูกซองวิธีการลากก็คล้ายๆกันนะครับเนี่ยแต่ว่าต้องระยะประชิดนิดนึง ประมาณนี้เนี่ยอันนี้ก็ไม่ติดนะเห็นปะมันก็ติดบ้างไม่ติดบ้างนะ ถ้าใครจะเอาไปลากหัวนะ ก็เอาไปเล่นได้นะลากหัวนี้ ก็ยิงโดนบ้างไม่โดนบ้างเห็นปะ ก็ระยะกลางๆอ่ะยิงได้อยู่นะ ผมก็เล่นอยู่นะตั้งค่านี้ ก็ไม่ค่อยได้ตั้งอะไรนะฮะ เนี่ยก็ยิงโดนอยู่นะเห็นปะ โดนบ้างไม่โดนบ้างนะ โดนตัวบ้างโดนหัวบ้างนะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตั้งค่า เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็ตั้งประมาณนี้เลยนะ ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าโทรศัพท์แต่ละเครื่องก็ไม่เหมือนกันนะครับตั้งตามกันไปก็บางครั้งมันก็ไม่ค่อยได้เหมือนกันต้องเข้าใจว่าตัวเองเล่นประมาณไหนนะบางครั้งผมเล่นเอ่อมุม การตอบสนองในบางครั้งผมก็ปรับให้มันลดลงนะบางครั้งแบบเราเล่นตาม reflex โทรศัพท์ไม่ทันนะ มามาเราหมุนตามไม่ทันอะเข้าใจปะแต่บางครั้งที่แบบสมองปลอดโปร่งอะไรเงี้ยเราก็จะแบบตอบสนองไวอะไรประมาณเนี้ย เห็นปะ ก็จะ เล่นได้พลิ้วกว่าเดิมแบบปั๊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 บอะไรประมาณนี้นะ มาเห็นปะ มาก็ ก็มาตอบให้แล้วนะครับสำหรับน้องที่ถามว่าตั้งค่าพี่คืออะไรนะครับผมผมก็มาเปิดให้ดูแล้วก็ประมาณนี้นะสำหรับตั้งค่าในตัวเกมตั้งส่วนตั้งค่านอกเกมก็ไม่มีอะไรนะ คือโหลดมาแล้วก็เล่นเลยนะเดิมๆ ไม่มีอะไรนะ ตั้งค่าปุ่มก็ประมาณนี้เลยนะนี่ นี่ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเปิดตั้งค่าปุ่มให้ดู นี่นะตั้งค่าปุ่มประมาณนี้ ใช้ประมาณนี้สองนิ้วเล่นประมาณนี้จริงๆมันอาจจะไม่พิ้วเหมือนสามนิ้วสี่นิ้วอะแต่ประมาณนี้ เนี่ยสองนิ้ว เข้าใจปะก็ประมาณนี้นะสำหรับสองนิ้วโอเคไปละคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมคลิปนี้มาแนะนำประมาณนี้แล้วกันไปแล้วนะครับ